โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Story ครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ARK นะครับ ก็วันนี้ก็ยังอยู่กับการสปอยมังงะเรื่อง สงครามเลือดอสูรนะครับ จะเป็นตอนที่ 46 ถึง 56 นะครับ บทที่ 4 นะครับ ก็ ARK ขอลดตอนลงนะครับ จากครั้งละ 15 แต่ต่อไปจะเป็นอย่างต่ำนะครับผมครั้งละ 10 ตอนนะครับผมเพื่อให้การทำคลิปมันใช้เวลาน้อยลงนะครับ แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน บ่อยๆนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับอาร์คก็ขอกำลังใจนะครับ คนละ1ไลค์นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อาร์คได้นะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถสมัคร Membership เป็น member คนแรกของช่อง ARK Story ได้นะครับ เพียงเดือนละ 50 บาทนะครับ ก็เป็นการสนับสนุนและให้อยู่กับ ARK ไปนานๆนะครับ หรือถ้าใครจะ donate หรือส่งปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้นะครับ ขอบคุณครับ ไฟนั้นเริ่มไหม้โรงพยาบาลแล้ว ดูเหมือนว่าชินยะนั้นจะให้คนในแก๊งไปจุดไฟเผา จินและชิกิก็รีบเข้าไปทันที เพื่อไปช่วยเด็กสาว อุณหภูมิในห้องนี้ร้อนมาก แต่ทว่าชิกินั้นไม่ได้รับผลกระทบนี่เลย ถึงทั้งสองจะเข้ามาได้ แต่ก็ไม่รู้ตำแหน่งของผู้รอดชีวิตที่ยังอยู่ในโรงพยาบาล ทั้งคู่ใช้วิธีคิดสักแป๊บหนึ่ง จากนั้นชิกิก็พอจะคิดแผนการออกและจินจะต้องเป็นคนช่วยเขาด้วย แต่ฉากมาที่ฝั่งของอาจารย์ไนโตะนะครับ ได้เข้ามาต่อสู้กับโอซึเกะ ในตอนแรกทั้งคู่ประเมินท่าทีของอีกฝ่าย จากนั้นโอซึเกะก็ได้ใช้พลังของตัวเองทำให้แบคทีเรียนั้นมีรูปร่างคล้ายเคียวและโซ ส่วนไนโตะปลดปล่อยคลาสโลหิต โลหิตหยุดฝนต้นเหมัน สร้างโรงขึ้นมาด้วยเลือด เขาสามารถควบคุมฝนเลือดของตัวเองได้ แต่เมื่อหุบล่มลงก็จะเสียการควบคุม เกิดใหม่หลังฝนท่านี้จะเรียกทหารเลือดโจมตีระยะไกลจากด้านบน แต่โอซุเกะก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้ และโจมตีสวนกลับมา เพียงแค่เหวี่ยงเคียว ก็สามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เคียวนั้นสัมผัส ไนโตะนั้นก็สามารถหลบได้แบบฉิวเฉียด โอซุเกะโจมตีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไนโตะสามารถรับมันได้และขว้างเคียวนั้นกลับไปหาเขา จากนั้นเขาก็ได้ปลดพลังออกเพื่อให้การโจมตีกลับนั้นไร้ผล ไนโตะอาศัยจังหวะนั้นรีบพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง ถีบเข้าหน้าของโอซุเกะเต็มๆ โอซุเกะรีบลุกและตั้งท่ารับอีกครั้ง เกิดใหม่หลังฝน และเขาสามารถรับการโจมตีได้เหมือนเดิม แต่นั่นเป็นแค่เหยื่อล่อไนโตะได้ขว้างลมโลหิตและโดนโอซุเกะเต็มๆ เขารู้ดีว่าไม่อาจสามารถเอาชนะไนโตะได้ แต่การแพ้ชนะเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์เท่านั้น แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ผลลัพธ์ แต่เขาโหยหาการต่อสู้ ทางฝั่งของมามูทาโร่หัวหน้ากองซึคุโยมิได้ทำนายดวงของโอซุเกะ มีดวงถึงคาด แต่เขานั้นก็รู้ดีว่า เจ้านั้นเมื่อได้ต่อสู้แม้แต่ชีวิตก็ไม่เสียดาย โอซุเกะเข้าต่อสู้ด้วยความบ้าคลั่งและโอซุเกะนั้นยังบอกอีกว่าแกเองก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนั่นคือการโจมตีได้แค่ข้างบนเท่านั้นไม่ว่ายังไงฉันก็รับมือได้หมดอยู่แล้ว งั้นเหรอ เม็ดฝนที่โปรยลงมาไม่ใช่ของขวัญจากฟากฟ้าเสมอไปหรอกนะน้ำตาทิพย์พิรุณมังกรคูเป็นวิชาที่ใช้เลือดที่อยู่บริเวณนั้นมีรูปร่างเป็นมังกรเข้าจู่โจมอีกฝ่ายโดยไม่ทันตั้งตัวเขานั้นได้ใช้วิชาโจมตีระยะไกลหลายครั้งเพื่อหลอกให้อีกฝ่ายคิดว่าเขาสามารถโจมตีได้แค่ระยะไกลแต่ที่จริงแล้วการโจมตีระยะไกลหลายๆครั้งเพื่อขยายขอบเขตและใช้วิชานี้เพื่อเอาชนะศัตรูเพื่อจะเค้นข้อมูลทุกอย่างที่เขารู้ออกมาดาบ 2 4 6 ซึคุยุมิใช้พลังอะไรบางอย่างเรียกอัศวินชุดเกราะถือดาบฟันไปที่ไนโตะแต่ก็สามารถหลบไปได้ เขานั้นมาเพื่อช่วยลูกน้องของเขาแล้วก็ยังบอกอีกว่าสบายใจได้วันนี้ไม่ใช่เลิกตีรันฟันแทง เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกถ้าชะตาเราต้องกันแล้วทั้งคู่ก็หนีไปซึคุยุมิยังถามโอซุเกะอีกว่าถ้าคราวหน้าได้สู้กันอีกจะว่ายังไงขอบใจนะคราวหน้าฉันจะชนะแน่ 100% ตัดฉากมาที่ฝั่งจินบ้างนะครับชิกิได้ให้จินใช้เลือดในขวดของพี่คาโอรุหน่วยสอดแนมที่ให้มาตรวจสอบหาผู้คนที่ยังรอดชีวิตที่ยังติดอยู่ในโรงพยาบาลชิกิอิจฉาจินที่สามารถใช้ได้อย่างสบายเพราะคนที่มี IQ สูงเท่านั้นที่สามารถใช้ได้แต่นั่นไม่สบายเลยเขาปวดหัวเป็นอย่างมากแต่ก็ต้องอดทนเพราะเขานั้นอยากจะช่วยคนอื่นพวกเขาได้ช่วยคนไว้หลายคนแล้วก็เจอเด็กสาวที่ตามหาแต่ในขณะที่ชิกิกำลังอุ้มเด็กสาวอยู่ตึกก็ได้ถล่มลงมาจินนั้นรีบผลักชิกิและเขานั้นก็โดนซากตึกทับเอาไว้แทน จินรีบบอกให้ชิกิพาตัวเด็กสาวออกไปก่อนเพราะตึกอาจจะถล่มชิกิจะรีบออกไปและบอกจะรีบกลับมาช่วย โถย เริ่มตาลายหนักขึ้น ควบคุมเลือดไม่ได้ จะรีบกลับมางั้นเหรอ โง่จังนะเจ้าบ้านั่น ทำอย่างนั้นแล้วจะได้อะไร ที่ต้องมาที่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องของหมอนั่นตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ ถ้าจะเพี้ยน ลองนึกดูอีกที ฉันได้รับความช่วยเหลือจากหมอนั่นตลอดเลย น่าโมโหตัวเองจริงๆ ชีวิตที่ผ่านมาฉันอยู่คนเดียวมาตลอด จะตายไปคนเดียวก็ไม่แปลก ฉันเคยคิดว่า ยอมตายซะยังจะดีกว่า ให้คนอื่นช่วย ไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าจะมีใครช่วยฉัน ทั้งที่คิดแบบนั้น แล้วตอนนี้ฉันเป็นอะไรไปนะทำไมถึงคิดไปได้ว่า ถ้าเป็นชิกิแล้วก็จะต้องมาช่วยฉันแน่ๆ จากนั้นชิกิก็ได้เข้ามาช่วยจิน จินได้ขอบคุณชิกิด้วยท่าทีที่เขินๆ ฉันเคยคิดว่าถ้าต้องพึ่งใครสักคนแล้วก็ยอมตายซะดีกว่า การมีใครสักคนที่พึ่งพาได้ ก็ไม่แย่เลยนะ จากนั้นทั้งคู่ก็เดินซบไหล่กันออกไป อาจารย์ได้มาถึงโรงพยาบาล คนที่อยู่ที่นั้นพูดเกี่ยวกับมีเด็กปริศนาช่วยคนที่ตกค้างในโรงพยาบาลทำให้ไม่มีผู้เสียชีวิตแม้แต่คนเดียว ตัดฉากมานะครับ ทั้งคู่ได้มานั่งคุยกัน ชิกิยังแซวอีกว่า เอ้ย ต้องมาเสียไหล่เพื่อประคองผู้ชายอกสามศอกอย่างนี้เฮงซวยที่สุด จากนั้นจินก็นั่งคิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันแปลกประหลาดทำไมต้องเผาโรงพยาบาล หรือแค่จับตัวเธอไปเป็นตัวประกัน ยังมีประโยชน์สักกว่า พวกเขาจึงคิดได้ว่าเด็กสาวคนนี้มีน้องสาว หรือว่าน้องสาวจะโดนจับตัวไปแทน เพราะเป้าหมายของมันคือชิกิ อาจจะจับไปเพื่อยื่นข้อเสนอเรียกร้องให้จัดการกับชิกิก็เป็นได้ ชิกิจึงคิดออกว่าใครจะสามารถช่วยเราได้ นั่นก็คือตำรวจและในระหว่างที่ทั้งคู่คุยเรื่องนี้กันอยู่ ชินยะก็ได้ใช้พลัง แต่ทว่าข้อเสียของพลังของเขาคือจะไม่สามารถได้ยินเสียงในการมองผ่านดวงตาของจิน เห็นชิกิกำลังโทรหาใครบางคนอะฮัลโหลนัตสึคุง มิคาโดะที่นั่งข้างๆก็รับสาย ชินยะจึงสังเกตว่ามันพอดีกันเกินไป ดังนั้นเขาจึงขอคุยกับนัตสึคุง และถามนัตสึไปว่า ตอนนี้ฝนตกหรือเปล่า และหลังจากเห็นท่าทีผ่านการมองของจิน จึงรู้ได้ทันทีเลยว่า เจ้านี่คือชิกิทั้งคู่รู้จักกัน แต่ตรงนี้คือกุญแจสำคัญ เขาต้องคิดวิธีเพื่อใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ให้ได้มากที่สุด นัตสึขอให้มิคาโดะช่วยตามหาเด็กสาว พอเขาคิดว่าเป็นตำรวจปลอมนะครับ ชินยะได้ยินเช่นนั้น ก็อาสาที่จะช่วยและคิดแผนการอะไรบางอย่าง ถ้าแบบนี้มิคาโดะต้องรู้สึกอยากฆ่าเจ้าอิจิโนเซะแน่ ชิกิถามหาคำขอบคุณจากจิน แต่ก็ไม่มีหรอกแล้วชิกิยังหันมาถามผู้อ่านแบบเราอีกว่า ผมฆ่าไอ้นี่ทิ้งได้ใช่ไหม <laughs> ชิกิอยากรู้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องช่วยเด็กสาวขนาดนี้ เพื่อเป็นการตอบแทนจินจึงเล่าให้เขาฟังว่าเขานั้นเคยมีพี่สาว แต่ทว่าพ่อของเขาเป็นโมโมทาโร่ฆ่าทั้งพี่สาวและแม่ของเขาเลือกโมโมทาโร่มากกว่าครอบครัวตัวเอง ย้อนอดีตของจิน โมโมอิโดะ ฮาสึกิ พี่สาวของจิน เขาเป็นคนที่อ่อนโยน และเป็นคนที่ช่วยปกป้องน้องชายอยู่เสมอ และจินนั้นรักพี่สาวมาก และก็อยากปกป้องเขาบ้าง ครอบครัวของเขาดูเหมือนว่าจะเป็นครอบครัวปกติและมีความสุขมาก แต่มีพ่อเป็นโมโมทาโร่ ครอบครัวโมโมทาโร่ทั้งหมดจะต้องปกปิดความลับเกี่ยวกับองค์กรและรวมไปถึงพวกยักษ์ พรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของคุณพ่อและเขาจะกลับบ้าน ทั้ง3คนจะทำเค้กเซอร์ไพรส์คุณพ่อ หลังจากเลิกเรียนจินรีบกลับบ้าน แต่พี่สาวก็ส่งข้อความบอกว่าให้แวะซื้อนมก่อนด้วย จินดีใจมากที่ครอบครัวจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน สำหรับตัวเขาข้างหน้าสุดก็คือคุณพ่อ คุณแม่และพี่สาวอยู่ตรงกลาง เขาอยู่ด้านหลังและจะคอยระวังหลังให้ครอบครัว และเฝ้ามองแผ่นหลังของคุณพ่อ และอยากแข็งแกร่งเหมือนกับคุณพ่อของเขา แต่ทว่าเมื่อจินกลับถึงบ้าน สิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็ได้เกิด พ่อของเขานั้นฆ่าแม่ พี่สาวอย่างโหดร้าย เพราะเป็นพวกยักษ์ โมโมอิโดะ ฮายาเตะ จินช็อกกับเหตุการณ์ที่เห็นมาก ยักษ์นั้น การที่เขาจะงอกออกมา อาจจะเป็นตั้งแต่ทารก หรือบางตนไม่งอกตลอดชีวิตก็มี เหมือนกับคุณแม่ของจิน เด็กที่เกิดจากครอบครัวโมโมทาโร่จะมีสายเลือดของโมโมทาโร่ 100% แต่หากมีครอบครัวกับมนุษย์หรือยักษ์ก็มีอัตรา 50% ที่จะเป็นได้ทั้งยักษ์หรือมนุษย์และพี่สาวนั้นไม่มีสายเลือดโมโมทาโร่เลย เขาจึงได้เดินเข้ามาถามจิน แล้วลูกล่ะ จินช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เลือดยักษ์ในตัวของเขานั้นได้ตื่นขึ้น ฮายาเตะจึงรู้ได้ทันทีเลยว่าเขาเป็นยักษ์และจัดการกับจินฟันไม่ยั้ง ในขณะที่ตนกำลังจะตายก็ได้คิดถึงพี่สาว เพราะในระหว่างที่เธอกำลังจะโดนฆ่าก็ยังส่งข้อความมาเพื่อให้เขากลับบ้านช้าปกป้องตัวเขาจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต จินนั้นเขายังไม่ตายและพยายามกระเสือกกระสนพาร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลหนีไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิต และด้วยความแค้นของเขา เขาสาบานกับตัวเองว่าจะต้องฆ่าพ่อให้ได้ พอชิกิได้ฟังเช่นนั้น เขาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแล้วมาร้องไห้ในห้องน้ำเพราะเขาสงสารจินมาก และเขาก็กลับมาด้วยตาที่ปูดบวม แล้วก็พูดให้กำลังใจจิน จนสุดท้ายทั้งคู่ก็เขินกัน เพราะปกติด่ากันตลอด มิคาโดะโทรมาว่าเจอสถานที่ซ่อนตัวของเด็กแล้ว แต่พอทั้งคู่ไปถึงที่นั่น ไฟก็ได้ไหม้ที่แห่งนั้นไปแล้ว แต่ทว่าเด็กก็ปลอดภัยดี อันนี้เป็นฝีมือของชินยะนะครับ บอกให้ลูกน้องไปเผานะครับ ทั้งคู่จึงคิดว่าต้องมีใครสักคนกำลังปั่นหัวพวกเขาอยู่แน่และได้กลับมาที่ฐานทัพลับ มาซุมิได้มาตรวจสอบและสอบสวนจินเบื้องต้นไม่มีอะไรผิดปกติแต่จากเหตุการณ์ที่เขาได้รับรู้เขาเดาว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะมีพลังในการแอบมองอยู่หรือดักฟังข้อมูลดังนั้นหลักฐานที่มีอยู่ก็คือพวกแก๊งอันธพาลพวกเขาจึงอยากจะหาตัวแต่ถ้าอีกฝ่ายรู้ทัน ก็อาจจะโดนกำจัดเพื่อทำลายหลักฐานทั้งหมดไปซะก่อน และสถานที่แห่งนี้ก็ไม่น่าจะปลอดภัยอีกแล้วแต่พลังทุกแบบก็ยังมีช่องโหว่สิ่งที่สำคัญคืออย่ายอมแพ้และหาจุดอ่อนนั้นให้ได้ มาซุมินั้นเก่งมากที่คิดวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆได้ด้วยเหตุผลและให้กำลังใจทุกคนเพราะทุกปัญหาย่อมมีทางออกและจากนั้นเขาก็เรียกไนโตะกับคาโอรุประชุมวางแผนกันทางฝั่งของโมโมทาโร่ดูเหมือนว่าโอซุเกะนั้นจะฟื้นตัวเป็นที่เรียบร้อยและต่อไปซึคุโยมิจะเป็นคนลงมือเองชินยะได้นำข่าวที่เกิดเพลิงไหม้โรงพยาบาลและบ้านมาให้มิคาโดะดูเพราะจากเหตุการณ์สองเหตุการณ์มีเด็กสาวที่ตกเป็นเป้าหมาย ชินยะจึงใช้เล่ห์เหลี่ยมปั่นหัวมิคาโดะโดยบอกว่าเขาได้จับยักษ์ที่ช่วยเด็กจากรถบรรทุกแต่ว่ามันก็หนีไปแล้วและเขาได้ใช้พลังใส่ยักษ์ตนนั้นและเขายังรู้อีกว่ายักษ์ตนนั้นกับบุตรแห่งคิชินรู้จักกันดังนั้นเขาจึงคิดว่าเจ้าชิกิมีพลังอัคคีน่าจะเป็นคนมาเก็บงานเพื่อฆ่าเด็กทั้งสอง และยังบอกอีกว่าสงสัยในตัวของนัตสึเพื่อนของแกว่าเป็นคนเดียวกับเจ้าชิกินั้นเพื่อใครสงสัยนะครับจินยาเขาโกหกว่าที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในโรงพยาบาลแล้วก็ที่บ้านนะครับเป็นเพราะชิกิครับเพราะว่าชิกินั้นเขามี พลัง คิชินพลังอัคคีนะครับเขาก็เลยบอกกับมิคาโดะว่าชิกิน่าจะเป็นคนทำเพื่อมา ฆ่าเด็กทั้งสองเพื่อมาเก็บงานปิดงานปิดจ็อบไม่ให้มีหลักฐานหลงเหลือครับแต่มิคาโดะก็อยากเชื่อใจนัตสึ แต่ชินยะนั้นรู้ดีว่าถึงเจ้ามิคาโดะน่าจะยังไม่เชื่อแต่ก็เกิดความหวั่นไหวกับเรื่องนี้แน่นอนและนั่นเป็นการปูทางที่ดีสำหรับเขา ตัดมาที่ฝั่งยักษ์นะครับพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายฐานทัพและได้ปิดตาจิ้นไว้ด้วยมาซุมิวานให้คนในหน่วยไปทำอะไรบางอย่างและวานให้พวกเด็กๆออกไปตามหาพวกแก๊งเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม มิคาโดะโทรมาหานัตสึเพราะอยากเจอและอยากคุยอะไรด้วยแต่เขานั้นตอนนี้ยังไม่สะดวกและไม่สามารถบอกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ และวางสายไป ชินยะยังบอกมิคาโดะอีกว่าฉันเข้าใจนายนะ ที่อยากเชื่อใจเพื่อน แต่ถ้า การคาดเดาของฉันถูกต้องเมื่อถึงเวลานั้นนายจะต้องรับผิดชอบและจัดการกับเขาด้วยตัวเอง ฝั่งของชิกิก็คิดเรื่องมิคาโดะแล้วเขาจะหาเวลาไปเจอกับมิคาโดะให้ได้ ฝั่งของมิคาโดะเขา เข้าใจครับ แม้มันจะเป็นไปไม่ได้แต่ถ้านัตสึคุงเป็นบุตรเทพอสูรคิชินจริงๆแล้วก็ ผม จะเป็นคนฆ่าเขาเอง ถึงมันจะเป็นไปไม่ได้ 100% ก็เถอะนะ พวกเด็กๆได้ตามหาพวกแก๊งอันธพาลแต่ทว่าก็หาไม่เจอเลยชิกิจึงขอให้มิคาโดะช่วยหาอีกครั้งแต่ตอนแรกมิคาโดะก็งอนที่ก่อนหน้านี้นัตสึคุงตัดสายเขา แต่ก็จะช่วยและบอกสถานที่นั้นไปทางฝั่งของโมโมทาโร่ก็เริ่มเคลื่อนไหว มิคาโดะครั้งนี้เขาจะไปดูด้วยตาตัวเองชินยะได้ให้หัวหน้าแก๊งอันธพาลไปเผาสถานที่และเผาลูกน้องของตัวเองและนี่เป็นคำสั่งสุดท้ายของเขาแต่เรื่องนี้ยากมากแต่สุดท้ายเขาก็ลงมือทำเพราะชินยะสัญญาว่าจบงานนี้เขาจะให้เงินกับเขาและตนนั้นจะไปเริ่มต้นใหม่ชิกิได้ไปถึงแต่สถานที่นี้โดนไฟไหม้ไปแล้วและเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นมิคาโดะเข้ามาเจอพอดีโดยสีหน้าที่เจ็บปวดสุดๆเพราะเขาคิดว่าโดนเพื่อนคนสำคัญโกหกและหักหลังความเชื่อใจของเขาไปซะแล้ว โดยที่มีชินยะแอบขำด้วยสีหน้าที่พอใจอย่างมากอยู่ไกลๆมิคาโดะประกาศตัว โมโมเดระ มิคาโดะ สังกัด โมโมทาโร่ยังไงล่ะ ชิกิช็อกกับสิ่งที่บอกมิคาโดะจะต้องกำจัดชิกิเพราะเป็นตัวอันตรายแต่ชินยะก็เข้ามาห้ามเพราะรถดับเพลิงกำลังจะมาไว้ครั้งหน้านาได้ฆ่ามันแน่ แต่ก่อนที่จะไปฉันเคย คิดว่านายเป็นเพื่อนนะ แล้วนายล่ะ คิดกับฉันยังไง แม้แต่ตอนนี้ นายก็ยังเป็นเพื่อนของฉันนะ ชิกิตอบ มิคาโดะบอกให้ชิกิหุบปากเพราะไม่อยากเกลียดนายไปมากกว่านี้และทิ้งท้ายถ้าครั้งหน้าเจอกันเขาก็จะเป็นคนที่ฆ่าชิกิไม่ให้ทรมานเอง แล้วทั้งคู่ก็จากไป ชิกิก็ได้กลับมาเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้กลุ่มของเขาฟัง โดยท่าทีที่เศร้ามาก มาสุมิจึงวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาเขาคิดว่าคนที่สั่งการน่าจะมีจุดประสงค์เพื่อให้มิคาโดะเข้าใจผิดและสู้กับชิกิ ชิกิอยากพยายามลองคุยกับมิคาโดะดูอาจารย์ไนโตะเล่าให้ฟังว่าที่จริงแล้วฝั่งของยักษ์พยายามจะเจรจาหาจุดประนีประนอมกับโมโมทาโร่มาตลอดแต่ทว่าพวกนั้นคิดว่าตัวเองคือความถูกต้องและอยู่ในจุดที่เหนือกว่าดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเสียเวลารับฟังคำพูดของยักษ์ ยักษ์จึงต้องแสดงให้เห็นว่าการต่อสู้ต่อไปก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นดังนั้นหากอยากให้พวกโมโมทาโร่รับฟังอาจารย์บอกชิกิว่าจะต้องเตรียมใจสู้เท่านั้นถ้าอยากให้พวกนั้นเจรจาด้วย ทางฝั่งของโมโมทาโร่พวกเขาก็มานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าการสันนิษฐานของชินยะถูกต้อง โอซุเกะหัวเราะเกี่ยวกับเรื่องที่เพื่อนจะต้องมาฆ่าเพื่อนและตื่นเต้นมาก มิคาโดะได้ปลดปล่อยจิตสังหารขั้นรุนแรงและบอกให้โอซุเกะหุบปาก โอซุเกะก็แอบกลัวอยู่นิดนึงนะครับ ซึคุโยมิพอจะเดาได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นแผนของชินยะแต่เขานั้นก็จะไม่ยื่นมือเข้าไปยุ่ง จากนั้นชินยะใช้ความสามารถอีกครั้งเพื่อฆ่าหัวหน้าแก๊งปิดปาก โดยใช้ความสามารถอีกอย่างเมื่อใช้ตาขวามองจะทำให้เป้าหมายเห็นเป็นภาพที่เขามองเห็น และในขณะที่หัวหน้าแก๊งกำลังขับรถเขาไม่สามารถมองเห็นทางได้จึงพุ่งชนกับตึกและเสียชีวิตทันที พวกโมโมทาโร่นั้นเตรียมลงมือจะให้โอซุเกะและซุคุโยมิจัดการกับไนโตะ ส่วนมิคาโดะจะต้องฆ่าชิกิ ครับ มิคาโดะตอบ ฝั่งยักษ์ มาสุมิรู้ดีว่าพวกโมโมทาโร่กำลังเคลื่อนไหวพวกเขาจะเตรียมตัวตั้งรับอย่างเต็มกำลังและบอกให้พวกเด็กตัวกระจอยห้ามตายเด็ดขาด โมโมทาโร่ได้มาถึงฐานทัพลับของพวกยักษ์แล้วเพราะด้วยพลังของชินยะแต่ก่อนจะเข้าไปซึคุโยมิก็ได้ทำนายไพ่ให้มิคาโดะเพราะคำพยากรณ์วันนี้นายอาจจำเป็นต้องสละอะไรบางอย่างทิ้งไป ในภาพที่ชินยะมองเห็นคือมียักษ์อ่อนแอเต็มไปหมดแต่เมื่อพวกเขาลงมาก็กลับไม่พบใครอยู่ที่นี่เลยแต่เมื่อเขาใช้พลังอีกครั้งก็เห็นภาพข้างหลังของตัวเองแต่แล้วจินกับมาสุมิก็ได้โผล่มาโดยความสามารถล่องหนของเขา จากนั้นพวกเด็กๆกับอาจารย์ไนโตะก็ได้เข้ามา ชินยะตกใจกับสิ่งที่เห็น มาซุมิจึงเฉลยว่าเขาได้ให้กำลังพลช่วยถ่ายวิดีโอแล้วบันทึกลงไปในแว่น VR ทำให้ชินยะนั้นมองเห็นภาพที่บันทึกเอาไว้ แต่ที่จริงแล้วไม่ต้องทำเรื่องวุ่นวายแบบนี้ก็ได้ แต่ที่ทำเพราะว่ามันสะใจสุดๆไปเลยไงล่ะ ว่างั้นไหม การต่อสู้กำลังจะเริ่มขึ้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สงครามเลือดอสูรนะครับ ก็คลิปนี้มี 10 ตอนนะครับ ผมก็คลิปต่อไปก็อาจจะมี 10 ตอนหรือมากกว่านั้นนะครับ แต่อย่างต่ำๆต้องน่าจะมีสัก 10 ตอนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับผม แต่ละคลิปนี้คือมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะเพราะอาร์คต้องอ่านก่อนรอบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มาสรุปว่าเรียบเรียงข้อความข้อมูลนะครับ แล้วก็ต้องพากย์นะครับ แล้วก็ตัดต่อนะครับ ตัดต่อเป็นการ ใช้เวลานานมากในการตัดต่อคลิปหนึ่งครับ แบบหลายชั่วโมงเลยครับ แต่ก็ทำเต็มที่ครับทำเต็มที่สุดความสามารถ เพราะว่ามี เพื่อนๆนี่แหละครับ เป็นกำลังใจในการรับชมให้อาร์คนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนสามารถสมัคร Membership คนแรกของช่องเราได้นะครับ แค่เดือนละ 50 บาทนะครับ จะได้ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ หรือว่าใครอยาก donate ก็สามารถ donate ผ่าน True Wallet หรือว่า ผ่าน QR Code PromptPay ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับ ลาก่อนครับไว้เจอกันคลิปต่อไป